ขอเชิญคุณฉัตรครับ
อ่า
อ้าว
น้องนัทยังไม่ได้ถามเลย
อ๋อมองไม่เห็นโดนบัง น้องนัท ซี หนึ่งครับเชิญครับ
ครับ น้องตาลอยากจะทำอะไรเป็นอย่างแรกครับพอออกจากโรงเรียนนี้ไป
พอออกจากโรงเรียนนี้ไป
วันแรกอย่างแรกเลย
ไปที่ทะเบียนราษฎร์ค่ะ
เพื่อ
แจ้งสาบสูญพ่อ
เฮ้ย ไม่อยาก
เราเราต้องแจ้งเองเหรอ
ต้องให้ผู้ที่แบบผู้ผู้ที่แบบมีส่วนได้เสียคืออัยการเอ้ยใช่ค่ะเอ้ยใช่ป่ะ เอ่อ
อันนี้อันนี้แจ้งนี่เพื่อมีผลต่ออะไร
ทางกฎหมายเหรอ
มีผลต่อทุกอย่างค่ะทรัพย์สินของเขาหนี้สินของเขา
อืม
แล้วก็หน้าที่ทางกฎหมายของเขาการเลือกตั้งการมีส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะจบถือว่าเป็นคนตายทางกฎหมาย
ทำไมถึงไม่มีคนอื่นแจ้งแจ้งได้
ต้องเป็นผู้ที่มีส่วนได้เสียกับเขาคือเป็นบุตร
บุตรกับภรรยา
บุตรตามกฎหมาย
ญาติพี่น้องก็ได้ถ้าเกิดสูญหายหายหายไป
ไม่รู้สิคะ ก็แจ้งได้ก็คือมีอัยการผู้ที่มีส่วนได้เสียคือภรรยา แล้วก็บุตรตามกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดว่าถ้าเกิดเขาไม่แจ้งอ่ะถ้าเกิดเขาแจ้งคงแจ้งไปนานละหรือเขาแบบยังไม่อยากจะแจ้งหรือเปล่าแต่มันก็เป็นระยะเวลาครบแล้วหนูก็แจ้งไปเถอะอย่างเงี้ย
โอเค ครับ ต่อไป
ผมผมอยากถามอีกครั้งนึงว่า
เฮ้ยคุณได้ไป
อ๋อ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมด คุณ หมดสิทธิ์นั้นไปแล้วคุณหนึ่งคำถามแล้ว
โอเคโอเค
ถามว่าอะไร
คุณฉัตรครับเดี๋ยวคุณไปถามนอกรอบ
โอเคโอเคครับ
คุณจะไม่ถามในรายการผมเพราะผมให้สิทธิ์คนละหนึ่งเชิญครับ
ต้องเคารพกฎ
น้องตาลมี